ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปชมหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับชื่อของ Earth หกหนึ่งหก ของเรากันบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อมีการพูดถึง Multiverse เกิดขึ้นหรือจักรวาลคู่ขนานเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ต้องมีการระบุชื่อของโลกคู่ขนานในจักรวาลต่างๆครับ ซึ่งการท่องโลกต่างๆใน Multiverse ย่อมมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละโลกนะครับ ตัวอย่างเช่นการสลับไฟแดงไฟเขียวใน Earth แปดสามแปด ซึ่งก็มีความแตกต่างจากโลกของเราครับ ซึ่ง Doctor Strange ได้โดนจับใน Illuminati Headquarter เนี่ย เขาก็ได้พบกับคริสติน พาลเมอร์ในจักรวาล แปดสามแปด นี้ครับ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ Multiverse โดยตรงนะครับ โดยเธอบอกว่าจักรวาลที่เธออยู่นั้นคือ Earth แปดสามแปด และโลกที่ Doctor Strange จากมานั้นคือ Earth หกหนึ่งหก ครับ แน่นอนครับ มันตรงกับชื่อจักรวาลใน comic ซึ่งถ้าให้วิเคราะห์กันดีๆเนี่ย การสื่อความหมายตรงนี้เป็นการบอกว่าโลกในภาพยนตร์ของจักรวาลหลักของเรานั้น มีชื่อเหมือนกับจักรวาลหลักใน comic นั่นเองนะครับ แต่มันไม่มีความเกี่ยวข้องกันครับ ซึ่งคำว่า Earth หกหนึ่งหก นี้นะครับ Mysterio เคยพูดมาแล้วในหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home ครับ แต่เป็นการพูดหลอกๆนะครับ ซึ่งในหนังเรื่องนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามาจาก Earth แปดสามสาม แต่ Spider-Man ของเรานั้นอยู่ใน Earth หกหนึ่งหก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Mysterio แกล้งเรามากครับ เขาไม่ได้มาจาก Earth ไหนเลยครับ และก็ไม่เคยท่อง Multiverse ด้วย แต่นั่นคือการจงใจแรกที่ MCU นั้นอยากจะกำหนดชื่อในหนังจักรวาลใหม่ ให้เป็น Earth หกหนึ่งหก นะครับ
There are multiple realities, Peter. This is Earth, Dimension six one six. I'm from Earth eight three three.
I'm sorry, you're saying there's a multiverse?
รวมถึงฉากหนึ่งใน Avengers Endgame ที่ปรากฏในโกดังรถเก่าที่เขียนว่าแรงหกหนึ่งหก ซึ่งในซีรีส์ Loki นั้น ฟิล์มฉายภาพของชีวิต Loki ใน อี พี ที่หนึ่ง ก็ระบุชีวิตของ Loki ว่าเขาอยู่ใน Earth หกหนึ่งหก นั่นเองครับ นั่นก็ถือว่าเป็นการ confirm ได้แล้วนะครับว่า Marvel Studio หรือ MCU นั้น ต้องการจะให้จักรวาลหลักของหนังของเรานั้นเนี่ยชื่อว่า Earth หกหนึ่งหก ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาได้กำหนดชื่อจักรวาลของหนังว่า Earth หนึ่งเก้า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  นั่นเองครับ พูดง่ายๆนะครับ ถ้าให้พูดตามความจริงเนี่ย Earth หนึ่งเก้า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  เนี่ยก็มีชื่อเล่นเป็น Earth หกหนึ่งหก นั่นเองครับ ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดกันให้มากครับ เข้าใจแค่ว่าณตอนนี้ ชื่อของ Earth จักรวาลหลักคือ Earth หกหนึ่งหก ซึ่งเหมือนกับชื่อใน comic แต่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนั่นเองครับ ถ้ากระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ